สงสัยจะพอดีรอบองค์ปู่พอดีเลยนะครับ พวกเรานะครับที่ขึ้นมาครับขอเชิญเลยนะครับ ต่อไปให้ครบรอบให้เต็มเลยนะครับ เราจะนะครับใส่บาตรนะ
ก็ใช่เลยถามเรื่องน้ำแข็ง
นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ขึ้นมาหมดหรือยังครับนะครับ ขึ้นมาหมดเราจะได้ นะครับ พระคุณเจ้ารับบาตรเลยนะครับ
ของพี่คนเมื่อกี้
เนาะขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตรับบาตรนะครับ ขอนิมนต์เลยครับ
ไปด้วย เดี๋ยวเขาโทรเข้าไม่เป็นไรหรอก
นะครับ พวกเรานะครับเตรียมถุงให้พร้อมด้วยนะครับเพราะ สิ่งของเยอะนะครับไม่ใช่สินค้าเยอะพูดผิดไป นะครับ แล้วก็นะครับขอถ้ามีซองปัจจัยนะครับ ไม่ต้องเอาออกจากบาตรท่านนะครับเอาไว้ในบาตรท่าน นะครับ เพราะว่า นะครับรับแต่ของออกมาใส่ถุงนะครับปัจจัยไม่ต้องเอาออกมานะครับ
เดี๋ยวไปยืน เนี่ย ของเขา ของเขาแหละเขาไม่เฝ้าเป็นคนที่
คุณกบหายตัวมานะเมื่อคืนนะครับมาอย่างไงไม่บอก รถก็ไม่มี
หมดยังคะเนี่ยของ ยายฮันนี่ของ
เนี่ยค่ะยังเหลืออยู่
ยังเหลือ5 ชุดเหรอคะเนี่ย
ชุดละ300อ่ะ
ค่ะค่ะ
เดินรอบๆเลยนะครับต่อกันให้เต็มเลยนะครับ เดินต่อไปให้เต็มเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่เนาะ
ใช้หมดเลยค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเนาะภาพสวยงามมากนะครับบนลานองค์ปู่วันนี้นะครับคนบินโดรนไปไหนเนาะนี่ นะครับประกาศตามหาคนบินโดรนหายนะครับ ภาพงดงามแบบนี้เนาะถ้าขาดโอกาสไปวันนี้เนาะนะครับน่าเสียดายนะครับภาพสวยๆงามๆแบบนี้ ครับ นะครับเรามีพี่น้องทั่วโลกจริงๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหลายๆท่านผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับฝรั่งใส่บาตรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็น นะครับวันนี้จะได้เห็นภาพต่างๆที่งดงามนะครับ นะครับวันนี้นะครับเห็นไหมครับท่านนายกนะครับ ท่าน เห็นไหม ชมไม่ได้นะนายกอ่ะนะครับ เสียดายวันนั้นท่านนายกไม่ได้มานะครับท่านนายกมาวันนั้นก็สัก 3 เพลงแหละวันนั้นนะน้องย้อนยุค
ค่ะนี่นะคะของแม่เจ้ยนะคะ เตรียมใส่บาตรนี่นะคะ
นะครับ
ให้คุณแมวนะคะ
ท่าน
อีนารีเนาะ
เป็นนายกที่อารมณ์ดีมากนะครับ
ชุดใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็อาจจะ เป็นนายกคนเดียวในประเทศไทยนะครับตื่นเช้ามา 6 โมงเช้า
นี่นะคะคุณแมวนะคะ
นะครับจะมา
เจ้ยนะคะเตรียมของใส่บาตรให้แล้วนะคะคุณแมวอีนารีนะ
กวาดลานวัดอยู่นะครับ ทุกวันนะครับทำอย่างนี้